สวัสดีครับทุกคนพบกับผมจ่าย HobbyBike ครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับอีกหนึ่ง item นะครับที่เป็นกระแสร้อนแรงในโซเชียลตอนนี้นะครับที่ใครๆก็อยากรู้อยากลองนะครับว่าเออมันเป็นยังไงบ้างนะครับเนื่องจากว่ามี ทางแบรนด์นะครับแบรนด์ Hispeed เนี่ยได้นำตัวชุดตัวนี้เข้ามาขายนะครับก็เป็นที่ฮือฮาที่แบบว่า โอ้ของมันต้องมีแน่นอนครับผมก็เลยต้องเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมนะครับว่าเจ้าของตัวนี้มันน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็เราควรจะใช้ไหม ก็ของวันนี้ครับก็จะเป็นตัวนี่เลย ชุด ห้าเกียร์ครับจาก Hispeed อ่าเดี๋ยวแกะออกมาให้ดูก่อนก็ในชุดครับก็จะมีสองกล่องกล่องแรกนะครับกล่องใหญ่ก็จะเป็นตัวเฟืองเกียร์ชุดห้าเกียร์นะครับจาก Hispeed ละไม้คล้ายคลึงของนอกมากเลยนะครับหลายๆคนถามว่าเอ้ยถ้าใส่ห้าเกียร์แล้วเนี่ยสมมติว่าเราขี่เกียร์สี่อยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ เข้าเกียร์ห้าไปเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอัตราทดก่อนดีกว่านะครับเนื่องจากว่าอัตราทดเนี่ยเป็นอัตราทดแบบเกียร์ racing นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่อัตราทดเดิมเลยคือเฟืองเนี่ยไม่ไม่ไม่เท่าเดิมสักตัวนะครับอันนี้นะครับทาง Hispeed อันนี้เป็นโฆษณาที่เขาทำไว้นะ อัตราทดเกียร์หนึ่งนะครับเฟืองเกียร์สิบห้า สามสี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมลองนับดูมันมันเป็นสามสิบห้านะครับเขาอาจจะพิมพ์ผิดอันนี้ก็เป็นเฟืองจำนวนเฟืองของเขานะครับอันนี้ผมขอเปรียบเทียบกับตัว แบรนด์ที่ว่าละกันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งอัตราทดมันอันเดียวกัน เนี่ยนะครับก็เป็นยี่ห้อตัวหนังสือเหลืองๆนะครับที่เขียนว่า Stock Transmission นะครับอันนี้คืออัตราทดเกียร์เดิม แล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นอัตราทดของห้าเกียร์นะครับ เราสังเกตว่าตัวเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งเนี่ยของเดิม อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับชุดห้าเกียร์เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสามสาม ถามว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้คืออะไรให้มองเป็นเอ่อเหมือนสเตอร์หน้ากับหลังละกันอันนี้ก็คืออย่าง สองจุดห้า เนี่ยสเตอร์หน้าจะหมุน สองจุดห้า รอบนะครับล้อหลังหรือสเตอร์หลังเนี่ยถึงจะหมุนหนึ่งรอบเท่ากับว่าตัวเลขยิ่งเยอะเนี่ยเท่ากับอัตราทดที่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดตัวเลขที่น้อยเนี่ยอัตราทดน้อยจะได้เรื่องความเร็วจะเห็นได้ว่าตัวเกียร์เดิมนะครับ จะมีอัตราทดที่สูงกว่าเกียร์แต่งเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสาม เท่ากับว่าเกียร์หนึ่งเนี่ยมันจะยาวกว่าตัวชุดห้าเกียร์เนี่ยเกียร์หนึ่งจะยาวกว่าเดิม ถัดมาครับมาดูที่เกียร์สองเนี่ยอัตราทดของเกียร์สองเนี่ยจะสลับกันแล้วอัตราทดของเกียร์สองเนี่ยจะทดเยอะกว่าทำให้ชิดเข้ามาหาเกียร์หนึ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคือจะ จัดกว่าเดิมรอบจะชิดกว่าเดิมสุดท้ายครับมาดูที่เกียร์สี่ จะสังเกตว่าเกียร์สี่เดิม อยู่ที่ ศูนย์ จุดเก้าสองสาม กับเกียร์ห้าเกียร์นะครับ จะอยู่ที่เท่ากันเลย ศูนย์จุดเก้าสองสาม เท่ากับว่าตัวเกียร์ห้าของชุดห้าเกียร์นะครับ จะมีอัตราทดเท่ากับเกียร์สี่เดิม อ่า อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนให้ดูแล้วกันเป็นแบบกราฟิกง่ายๆนะครับ นี้เป็นเกียร์เดิมนะครับ กับห้าเกียร์ ห้า speed แล้วก็ข้างล่างเป็นความเร็วแล้วกันนะครับ speed สมมติว่าเกียร์เดิมเนี่ยเกียร์หนึ่งนะครับลากได้ห้าสิบ ตัวห้า speed เนี่ย อาจจะยาวกว่านิดนึง อาจจะเป็นหกสิบ แล้วก็เกียร์ถัดมานะครับเกียร์สองเนี่ย อาจจะลาก อของเกียร์เดิมนะครับอาจจะได้หก สิบห้า เจ็ดสิบแล้วกันอ่า แต่เกียร์แต่งเนี่ย จะลากได้สั้นกว่าอาจจะเหลือหกสิบห้าแล้วก็ในเกียร์สามนะครับ เกียร์เดิมอาจจะลากได้ถึง ร้อยหนึ่งแต่เกียร์แต่งเนี่ยอาจจะเหลือแค่แปดสิบห้า แล้วก็ในเกียร์สี่นะครับ เกียร์เดิมลากได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเกียร์แต่ง อาจจะอยู่แค่หนึ่งร้อยสิบแต่ห้าเกียร์เกียร์ที่ห้ามันจะลากได้เท่ากับตัวเกียร์เดิมนะครับนี่จะเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยเกียร์สุดท้ายเนี่ยมันจะเท่ากันแต่ว่าในช่องว่างระหว่างเกียร์ตรงตรงนี้นะครับ มันจะมีความชิดกว่าคือเราสามารถทำอัตราเร่งเนี่ยได้ได้สูงกว่าตัวสี่เกียร์นะครับอันนี้ก็จะตอบคำถามเพื่อนที่ถามมาว่าเอ้ยห้าเกียร์เนี่ย เกียร์ที่ห้ามันจะเร็วกว่าเกียร์ที่สี่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับแต่เกียร์ที่เพิ่มเข้ามานะครับทำให้อัตราเร่งที่เราจะไปถึงในความเร็วเกียร์สุดท้ายเนี่ยมันสามารถไปได้แบบไม่ยากอย่างสมัยก่อนนะที่ตอนเรามีสี่เกียร์เนี่ย บางคนก็จะไปใส่เกียร์สี่แต่ง อันนี้ก็คืออารมณ์เดียวกันนะครับก็คือเกียร์สี่แต่งเนี่ยมันจะ ชิดลงมา แต่ก็จะเสียความเร็วในช่วงท้ายไปนะครับทีนี้เรามาดูอีกกล่องหนึ่งครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญนะครับที่หลายๆคนถามมาว่า แล้วห้าเกียร์เนี่ยเข้าเข้าเกียร์ยังไงนะครับ อันนี้ผมดูจากกระปุกเกียร์แล้วกันเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับแต่ดูจากกระปุกเกียร์เนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าตัว ร่องของเอ่อตัวเปลี่ยนเกียร์เนี่ย มันมันไม่ได้ทำมาจนครบรอบนะครับ คือตรงนี้ตัวก้ามปูเนี่ยพอมันสไลด์มาเรื่อยๆจนถึงเกียร์สุดท้ายมันจะมีทางจุดสุดนะครับซึ่งหมายความว่าตัวนี้ไม่ใช่เกียร์วนนะครับจะเป็นเกียร์ แบบทรงสปอร์ตเกียร์ racing นะครับวิธีเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะแตกต่างจากเดิมจากเดิมนะครับที่เรากดเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์หนึ่งตบลงนะครับเกียร์สองงัดขึ้นอารมณ์คล้ายๆขี่โซนิกละกัน อ่าตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสไตล์นั้นนะครับตำแหน่งในการหาเกียร์ว่างเนี่ยมันหนึ่งตบลงสองงัดขึ้นและเกียร์ว่างมันอยู่ระหว่างเกียร์หนึ่งกับเกียร์สอง ก็ส่วนเรื่องไฟบอกเกียร์อ่าอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้เกียร์ห้าเนี่ยไฟมันจะติดไหมหรือมันจะเป็นเกียร์ว่างหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับก็เลยยังไม่ confirm ละกันเดี๋ยวไว้รอประกอบอีกทีหนึ่งนี่ก็คือจะมีก้ามปูเกียร์เนี่ยเพิ่มมาเป็นสามตัวนะครับ ก็จะมีซ้ายขวาแล้วก็กลาง ดาวเกียร์อ่าตัวนี้คือเนื่องจากว่าเกียร์เรามีเพิ่มนะครับเราก็เลยต้องมีตัวเนี้ย ที่เขาจะให้มาในเซ็ตก็คือพร้อมใส่นะครับราว ตัวก้ามปูนะครับ แบบยาวกว่าเดิมก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็มีตัวสลักอ่าสลักของตัวเฟืองเกียร์เนี่ยก็ให้มาด้วยก็สำหรับใครที่อยากดูนะครับการประกอบของตัวนี้นะครับว่าห้าเกียร์เนี่ยประกอบยังไงแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยเข้าแบบไหนสามารถดูไฟเกียร์เดิมได้ไหมเกียร์ห้ามันจะขึ้นตรงไฟเกียร์ว่างหรือเปล่าก็ฝากกดติดตาม HobbyBike ทั้ง YouTube และ Facebook ไว้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวผมมาประกอบให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
One eleven one seven.